อยากได้รถปั่นๆพวกนี้ไว้ทำคอนเทนต์แบบฮาๆแบบพี่ปีเตอร์ทำไงดี อ๋อโอ้โหเกือบลืมเลยกล่องสตรีมเมอร์ใน Balloon Town ก็มีนี่หว่าแม่งเอ้ยกูลืมได้ไงวะเนี่ยโอ้โหนี่เลยครับทุกคนแม่หลายคันจัดๆเอาไว้เล่นกับคนในประเทศได้ตามสบายเลยฮะมีทั้งรถโมไซค์ม่วงน่ารักน่ารักรถ คันนี้มันชื่อเหี้ยอะไรวะกูจำไม่ได้ละรถแรปเตอร์3ล้อหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่นะคันนี้และรถคันสุดท้ายครับทุกคนที่พี่เนี่ยไม่คิดว่าจะมีนั่นก็คือรถแท็กซี่นั่นเองครับโอ้โห เผื่อใครอยากเอาไว้ขับส่งคนในเมืองก็ทำได้เลยฮะแบบเวลามีใครมาขึ้นรถเนี่ยก็บอกว่าส่งรถครับพี่ไม่ไปครับผมอะไรประมาณนี้เราเอาไปเล่นกันได้ครับเป็นคอนเทนต์ซึ่งไอ้รถพวกนี้เนี่ยนะครับผมมันเป็นรถของกล่องสตรีมเมอร์ถ้าเพื่อนๆมาเป็นสตรีมเมอร์ในเมืองก็ได้แล้วและกิมมิคของทางเมือง Balloon Town ยังมีงานฟาร์มแบบไม่ต้องโพสุดชิลสำหรับสายชิลเลยครับพร้อมตอรอให้ทำงานดำกันตลอดทั้งวันส่วนไม้ต่างๆในเรเบลก็เข้าแล้วทั้งหมด2 tier ขึ้นง่ายฟาร์มไม่เบื่อฮะความฮาจากเพื่อนๆทาง Balloon Town รอ support อยู่นะแล้วมาเจอกันได้เลยครับ